ล็อตหมายเลขห้าสามสองจะเป็นช้อนเบญจรงค์นะครับลายเทพนม นะฮะเทพนมในช่องกระจก ชิ้นนี้จากการ ตรวจดูแล้วก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันด้านนอกจะเป็นเพนๆนะฮะไม่ได้ไม่ได้เขียนลวดลายอะไร จะมีพวกตุ่มพวกนี้เป็นที่สำหรับการ ตั้งไว้สำหรับการเผานั่นเองนะครับเราจะเรียกว่าคล้ายๆกับพวกกี่กี่งบน้ำอ้อยอะไรประเภทนี้นะครับแล้วก็ตัวลวดลายด้านในเนี่ย ตัวนี้จะเป็น จะเป็นงานเทพนมที่อยู่ในช่องกระจกที่เป็นสีสีเป็นสี turquoise นะครับก็ สี turquoise เป็นสีที่เราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ในท้องตลาดส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นพวกสีแดงซะมาก สีแดงสี สีเขียวก็ยังพอได้เห็นบ้างแต่สี turquoise นี่ก็ถือว่าของน้อยเหมือนกันนะครับลวดลายที่เป็นเปลว เปลวต่างๆตรงนี้นะครับ มันก็มันยังยังเป็นคงดีไซน์แบบงานเทพนมที่เราเห็นกันอยู่นะครับแต่ว่ามันจะมีความเป็นสีดำที่มันออก เอ่อสีสันมันจะออกคล้ายๆมันจะอมอมเขียวอมฟ้าเล็กๆนะครับก็เป็นมันไม่ใช่ดำแบบดำดำมืดไปเลยนะครับมันจะมีความสว่างของตัวน้ำเคลือบอยู่ นะครับโดยรวมชิ้นนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพถือว่าสภาพสวยมาก ชิ้นนี้ก็ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ครับ สำหรับงานประมูลรอบนี้นะครับก็คือตอนนี้เปิดให้เริ่มเข้าไปบิดกันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็จะไปจบกันในวันที่ สิบสอง กันยานี้นะครับประมาณ หกโมงเย็นนะครับแล้วก็หลายๆชิ้นนะที่หลายคน อยากจะดูแต่ว่าเดินทางไม่สะดวกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ ทักมาได้นะครับอยากจะให้ผมช่วยรีวิวชิ้นไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะเดี๋ยวเราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เราจะไลฟ์สดให้ดูกันนะครับว่าตำหนิมีอะไรบ้างตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ